สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ Porsche V8 นะครับ กับตัวจอตรงรุ่นระบบ Android นะครับ พร้อมดิจิตอลทีวีและก็กล้องรอบคันนะครับเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันนะครับ หน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ตัวนี้คือจอตรงรุ่นในรถ Porsche คันนี้นะครับ ก็เปลี่ยนยกจอเลยนะครับ ก็เป็นระบบ Android นะครับ การใช้งานก็จะคล้ายๆกับตัว Android 10 นิ้วนะครับ ในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ ก็สามารถที่จะออนไลน์นะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน Play Store นะครับ รวมถึงเล่นแผ่น DVD ได้นะครับ ใส่แผ่นตรงนี้นะครับ มีปุ่ม Eject มาให้นะครับ ปุ่ม Home ปุ่ม Back มาให้เรียบร้อยเลย รวมถึงครับปุ่ม Navi ต่างๆนะครับผม ก็เข้าใช้งานในส่วนของที่นำทางนะครับ ไม่ว่า Google Map นะครับ หรือว่า ระบบต่างๆ ไม่ว่าเป็น YouTube นะครับ มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยใช้งานได้ปกตินะครับผม รวมถึงตัวนี้ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับ OBD ได้นะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวรอมัน connect กับตัวรถนิ่ง ๆ แล้วเนี่ย มันก็โชว์ในส่วนของรอบเครื่องนะครับ นี่คือ connect แล้วนะครับ เนี่ยฮะ ก็สามารถที่จะไปเล่นในส่วนของ Racing Meter ได้นะครับ ตัว Micing นะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ ก็โชว์ในส่วนของรอบเครื่องยนต์นะครับ เราจะออกก็กดปุ่ม back นะฮะ ข้อดีคือง่ายนะครับ มีปุ่ม back มาให้นะครับ ใช้ได้ครบดู YouTube อะไรได้หมดนะครับ เล่น DVD ได้ด้วยนะครับ รวมถึงคันนี้ติดตั้งในส่วนของ ดิจิตอลทีวีนะครับ แล้วก็กล้องรอบคันนะครับ นี่ฮะ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะเล่นนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆ ได้หลากหลายเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ภาพคมชัดนะครับ เล่นไฟล์หนังผ่าน USB 1080 ก็เล่นได้นะครับ กดเข้ามานะครับ กดเข้ามาปุ๊บปั๊บก็การทัชสกรีนรวดเร็วครับ ไหลลื่น เห็นไหมฮะ ก็
I'm not gonna have clowns watch my back.
Who would you trust?
The good?
เพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้ปกตินะครับ กด back ออกมานะครับ กด back ออกมานะครับ มีปุ่มมีไฟเข้ากับตัวรถครบครันหมดนะครับ แล้วก็มีส่วนของดิจิตอลทีวี
หาตัวเขาอยู่แล้ว
คดีที่อัยการสั่งฟ้องนายวรยุทธ์นะคะ
เห็นไหมฮะ
มี 2 กรณีด้วยกันขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย อายุความ 15 ปี จะหมดอายุความ
back ออกมานะครับ เห็นไหมฮะ กล้องรอบคันครับผม อันนี้ก็คือกล้องรอบคันที่ถูกติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับ เข้าเกียร์ก็จะเห็นด้านหลัง แล้วก็จะมีในส่วนของ Bird Eye View นะครับ มุมมอง Bird Eye View นะครับ เข้ามาให้ดูนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ทำสวิตช์เปิดปิดให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าครบครันนะครับ ในรถ Porsche คันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่นำทาง Google Map นะครับ แล้วก็ดู YouTube แล้วก็ไม่ต้องตัดต่อสายตัวรถมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยใช้งานได้ครบนะครับ ก็สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ ที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับ เบอร์โทรผมครับ 081 ครับ 734 8370 ครับ เบอร์คุณฝ้ายครับ
0904079792 ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ลาแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ